มาดูครับทางด้านของอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับเขาได้มีการระบุว่าปัญหาน้ำท่วมเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อราคาบ้านแนะนำว่าพี่น้องประชาชนต้องการซื้อเนี่ยให้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกำพลจงวิไลเกษมอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ได้มีการศึกษาผลกระทบของน้ำท่วมนะครับต่อบ้านราคาราคาบ้านที่อยู่ภายในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยใช้วิธีนะครับเศรษฐศาสตร์มิตินะครับ เชิงที่ตั้งเพื่อที่จะตอบโจทย์คนที่อยากจะซื้อบ้านโดยจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าระดับความเสี่ยงของภัยน้ำท่วมมีผลกระทบนะครับต่อราคาอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมจะมีราคาต่ำกว่าพื้นที่ที่เสี่ยงกว่าน้ำท่วมน้อยครับโดยทั่วไปครับคุณผู้ชมจากการซื้อบ้านสักหลังเนี่ยนอกจากจะผู้ซื้อจะพิจารณาคำนึงถึงราคาแล้วยังพิจารณาเรื่องของปัจจัยสี่ด้านสำคัญดังนี้ครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างบ้านจำนวนห้องนอนห้องน้ำขนาดพื้นบ้านพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งอย่างเช่นอยู่ในย่านเศรษฐกิจใกล้กับสถานพยาบาลการเดินทางสะดวกหรือไม่สิ่งแวดล้อมรอบบ้านครับทั้งความปลอดภัยมลพิษทางอากาศแล้วก็กลิ่นต่างๆนะครับรวมถึงเพื่อนบ้านอันนี้ก็สำคัญนะครับและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของปัญหาน้ำท่วมถือว่าเป็นปัจจัยแรกๆที่ผู้ซื้อเนี่ยก็ให้ความสำคัญในการพิจารณาประกอบการตัดสินใจซื้อบ้านครับ
และขณะเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าสังเกตป้ายนะคะ มีการประกาศขายบ้านในโครงการต่างๆ มักจะมีข้อความที่ว่าน้ำท่วมไม่ถึง เขียนไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน สะท้อนให้เห็นว่าทั้งผู้ซื้อและผู้ขายต่างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าบ้านที่อยู่ในทำเลน้ำตรงนี้นะคะ อาจจะมีการท่วมถึงได้ มักจะสร้างความเดือดร้อนถ้าน้ำท่วมนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้ที่อยู่อาศัย จึงจะได้รับความสนใจน้อยมาก ก็ยังทำให้ราคาถูกลงไปด้วย
ครับ
ดังนั้นก่อนที่จะเลือกซื้อบ้านสักหลังนะคะ ผู้ซื้อควรที่จะพิจารณาอย่างรอบคอบ ทั้งขนาดบ้านที่ต้องการราคาที่เหมาะสม ทำเลที่ตั้ง รวมไปถึงเรื่องของน้ำด้วย เพราะบางทีสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวย ถ้าฝนตกหนักมากๆ น้ำอาจจะท่วมบริเวณนั้นได้นะคะ แต่ถ้าหากไม่สามารถที่จะเลี่ยงปัญหาดังกล่าวได้ สุดท้ายค่ะก็คงต้องหันมาปรับตัวจัดพื้นที่ใช้สอยนะคะ ให้เหมาะสม ส่วนชั้นล่างก็ควรที่จะวางของให้น้อยที่สุด และในช่วงหน้าฝนก็ให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ผมทำการศึกษามาก็พบว่า พื้นที่นะครับถ้าบ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมสูงครับก็จะมีราคาบ้านที่ต่ำกว่านะครับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมน้อยกว่าครับครับในอำเภอหาดใหญ่นะครับขอบเขตในการศึกษาก็คืออำเภอหาดใหญ่ครับ เวลาคนเลือกซื้อบ้านเนี่ยเราบอกว่า ทฤษฎีบอกว่าคนเลือกจากสี่คุณลักษณะนะครับอันที่หนึ่งก็คือคุณลักษณะของโครงสร้างบ้านครับเช่นจำนวนห้องนอนจำนวนห้องน้ำขนาดบ้านครับอันที่สองครับขึ้นอยู่กับลักษณะ ทำเลที่ตั้งครับว่าเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราเลือกเราซื้อทำเลด้วยครับว่าบ้านตั้งอยู่ในที่ไหนเป็นทำเลทางเศรษฐกิจหรือเปล่าใกล้ศูนย์ใกล้ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจไหมใกล้ศูนย์กลางทางการรักษาพยาบาลหรือเปล่า